สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆแฟนรายการ Channel เกียร์แปดโกดทุกท่านนะครับ วันนี้ผมหนึ่งเกียร์แปดโกดนะครับ ผมได้รับเกียรติจากบังฟอริสนะครับ ซึ่งคุณพี่ท่านนี้นะครับ แกเป็นนักโทษประหารถึงสองประหารนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยผมไม่ได้มาแบบว่ามาถามเรื่องอะไรของเขาหรอก แต่ผมอยากจะรู้ว่า ช่วงเวลาที่พี่เขาอยู่ในเรือนจำหรืออยู่ในคุกนั้นน่ะ พี่เขาเจอกับเรื่องราวที่เรียกว่าผีหรือเปล่านะครับ วันนี้ผมอยู่กับพี่บังฟอริสแล้ว สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ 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 ผมบังฟอริสบุญน้ำเพชรนะครับฟอริสนะครับ แล้วก็เรียกชื่อหนึ่งก็ที่ในวงการเขารู้จักก็คือมาโน่บุญน้ำเพชรนะครับสวัสดีครับ
คืออดีตเนี่ยพี่เคยเป็นมือปืน
ผมไม่ยอมรับว่าผมเป็นปืน ผมเป็นคนที่ว่าชอบปืนแล้วก็ช่วยเหลือเพื่อน
โอเคโอเคโอเคครับ แล้ววันนี้เข้าประเด็นเลยพี่ ผมอยากฟังเรื่องที่พี่ไปเจอเรื่องลึกลับในเรือนจำในช่วงที่พี่แบบต้องระหว่างจำคุกอยู่ครับ
ก็คือผมเนี่ยครับ ถูกย้ายเรือนจำไปอยู่เขาบิน
ครับ
นะครับ ตอนนั้นผมอยู่บางฝาง
ครับ
ก็โดนคดีที่ว่าบงการฆ่าเป็นผู้สั่งการฆ่านะครับ นายอดิศรศรีสุข
ครับ
นะครับ ตอนนั้นที่ว่าห้วยฝางที่ว่าเอาข่าวมาโยนให้ผมทำให้ผมเป็นคดีดังขึ้นมานะครับ
ครับ
แล้วผมก็ถูกอุ้มไปคนเดียวก็คือถูกอุ้มแล้วก็ถูกย้ายไปเรือนจำเขาบิน
ครับ
ปีห้าห้าครับเสร็จเรียบร้อยเรียบร้อยย้ายไปปีห้าห้าไปอยู่เขาบิน แล้วทางเรือนจำบางฝางนะครับ ก็มีคำสั่งฟ้องผมในเรื่องโทรศัพท์โทรศัพท์อะไรที่ว่ายัดเยียดให้ผมนะครับ ให้ผมเป็นผู้กระทำความผิด
ครับ
นะครับ ก็มาเบิกตัวผมเอาผมไปกลับไปอยู่บางฝางแดนสิบสี่นะครับแดนสิบสี่เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นแดนที่ต้องขังผู้ร้ายรายสำคัญหรือผู้ที่กระทำความผิดต่างๆ ก็คือขังซอย
ครับ
นะครับ เรื่องที่เกิดขึ้นกับผมเนี่ยมันมีไอ้น้องเคอยู่คนหนึ่งเด็กราชบุรีเนี่ยก็โดนคดีฆ่ามา
ครับ
นะครับแดนสิบสี่เนี่ยครับจะอยู่ฝั่งเดียวจะอยู่ฝั่งเดียวกับไอ้นี่ครับฝั่งเดียวกับไอ้นี่แม่น้ำเจ้าพระยา
ครับ
นะครับหน้าเรือนจำกลางบางฝาง
ครับ
ก็จะมองเห็นเรือเห็นรถเห็นอะไรใครผ่านไปผ่านมามองเห็นหมดรถรุ่นใหม่รถรุ่นเก่าอะไรเห็นหมด
ครับ
แล้วมันเป็นซอยซอยเนี่ยก็ประมาณนี้ยื่นประมาณนี้เท่าแขนผมเนี่ยนะครับ ยาวความลึกอะยาวประมาณความฟ้างเนี่ยข้อเนี่ยแค่แขนผมเนี่ยนะครับแล้วก็ความยาวเนี่ยอยู่ประมาณสักสามถึงสี่เมตร
ครับ
มันก็จะมีบล็อกส้วมนะครับมันก็จะมีบล็อกส้วมเนี่ยไอ้บล็อกส้วมเนี่ยก็คือที่นอนเนี่ยที่เรานอนเนี่ยพื้นที่เรามานอนมาต่ำฝ้า
ครับ
ครับพื้นที่นอนเนี่ยต่ำฝ้าในห้องน้ำเนี่ยห้องน้ำเนี่ยก็คือนั่งขี้นั่งเยี่ยวอะไร มันจะเห็นหมดนายครับมาดูเนี่ยก็จะเห็นหมดเหมือนกับกรงหมาว่าง่าย
ครับ
นะครับสูงไปเพราะนั้นประมาณสัก สองเมตรครึ่งถึงสามเมตรเนี่ย
ครับ
มันก็จะเป็นช่องหน้าต่างเป็นช่องที่ว่าแต่ว่าเป็นช่องหน้าต่างที่ว่ารูระบายอากาศอ่ะ
ครับ
เป็นเหล็กเป็นแท่ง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 เนี่ย และไอ้ตรงช่องตรงกลางเนี่ย หลังจากห้องน้ำลงไปเนี่ยครับ ก็นายก็สามารถเดินแอบดูได้หมด
ครับ
เรือนจำบางฝางแดนสิบสี่จะเป็นอย่างนี้ทั้งสองชั้นสามชั้น
ครับ
อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นห้องขังต่างหาก
ครับ
มันเกิดขึ้นกับผมเมื่อปี ห้าเจ็ด
ครับ
ห้าเจ็ดผมถูกผมถูกก็บอกแล้วผมถูกเบิกตัวกลับจากเรือนจำ เขาบิน
ครับ
ไปบางฝางไปฟ้องคดีเรื่องโทรศัพท์
ครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ตัวหนึ่งนะ
ครับ
ยัดเยียดให้ผม
ครับ
ยัดเยียดให้ผม ทั้งที่ว่าผมเขาก็เห็นว่าไม่ใช่ของผม
ครับ
เสร็จเรียบร้อยอะไรเรียบร้อย มันก็ไม่ใช่ของผมจริงๆอ่ะ
ครับ
ก็ผมก็เอาไปขังชั้นสอง
ครับ
คือตำนานเนี่ย ที่แดนสิบสี่เนี่ยไอ้ถุงเท้าแดง
อ๋อ
ถุงเท้าแดงเนี่ยมันจะใส่ถุงเท้าแดงเดินอยู่
ครับ
แต่ไม่มีตัว
ครับ
ท่อนบนนี่จะไม่ตัว ผมเจอมานะครับ ผมนึกว่าเจ้าหน้าที่
ครับ
ถือเรียกว่าแอบย่อง
ครับ แล้วตอนตอนที่พี่พี่พี่บังเจอเนี่ยเจอตอนกี่โมง
อ่าเริ่มต้นเลย
ช่วงเข้านอนปะ
เริ่มต้นเลยประมาณนะประมาณแต่ผมจำวันไม่ได้เพราะว่า
ครับ
คือเรื่องเรื่องปกติแล้วผมเป็นคนที่จะมีสมุดไดอารี่เนี่ยผมจะจดบันทึก
ครับ
ทุกรายการเลยที่ผมลงพี่โอ๊คก็ดี
ครับ
นะครับพี่หนุ่มคงกระพันก็ดี
ครับ
บายเสือเปิ้ลก็ดี
ครับ
เอ็มทอดมันกุ้งก็ดีนะแล้วก็แก๊งเซนเตอร์ท็อกก็ดี
ครับ ครับ
ผู้ใหญ่แบงก์ก็ดี
ครับ
อ่ะแล้วแต่ปุ๊นะครับ ผมนี่เป็นคนละเอียด
ครับ
แต่ว่าในช่วงนั้นนะขนาดนั้นอ่ะ อ่า มันเอาผมไปไปขังที่นั่นนะ
ครับ
ไม่ได้เอาอะไรของไปเลยเสื้อผ้าก็ ก็จะกัดแล้วก็สมุดไดอารี่อะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ
เจ้าหน้าที่มันยึดหมด
ครับ
ผมจะเป็นคนที่แม่นมากเพราะว่าผมจดและจำ
ครับ
แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับผมเนี่ยประมาณสามทุ่ม
ครับ
ประมาณสามทุ่ม คือเกิดอะไรขึ้น ผมจะนอนอยู่ท่านี้
ครับ
ที่นอนผมจะนอนท่านี้แล้วผมภายตาผมเนี่ยจะไปอยู่ห้องน้ำ
ครับ
ไอ้ช่องอันเนี้ย ไอ้ช่องอันนี้นะครับ ช่องอันนี้เป็นช่องระบายอากาศ
ครับ
อยู่ๆผมมองผมก็มองมองผมก็ แอบสูบบุหรี่ยังเออคือยังสูบบุหรี่ได้อยู่ตอนนั้นนะ คนมันจะสูงสองเมตรครึ่งหรือสามเมตรครึ่งเห็นทัดดอกไม้เนี่ย
ครับ
เห็นทัดดอกไม้แล้วตัดผมตรงเนี้ย
ครับ
มันใช่เลย
คือความสูงมันสองเมตรขึ้นใช่ไหม
มันสูงฟ้าประมาณสองเมตรครึ่งถึงสามเมตร
โอ้โห ครับซึ่งโดยปกติคนเต็มที่เลยก็คือไม่เกินร้อยเก้าสิบประมาณนั้นแต่นี่มันเกินสองเมตร
ครับ ครับ แล้วน้องของผมอีกคนเนี่ยไอ้เข้เนี่ย
ครับ
ไอ้เข้เนี่ยเด็กลาบลีโดนคดีฆ่าเนี่ย ผมเนี่ยไม่กลัวผมก็เลยตักน้ำเลยสาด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 แล้วผมก็ด่าไอ้ซัด
ครับ
ผมก็ด่าว่าง่ายผมก็ด่า นะครับเรื่องที่เกิดขึ้นในในเรือนจำ ไอ้ตรงเนี้ยแล้วมันไม่ใช่ว่าเดินมันไม่ใช่ว่าเดินไวไม่ใช่ว่าแวบมันก็ค่อยเดิน
ครับ อืม
เราเห็นทัดดอกไม้เลย
แต่คือความสูงที่มันผิดปกติคือมันเกินสองเมตร
ครับแล้วมันก็เข้าไม่ได้ด้วยเพราะเขาใส่กุญแจข้างนอกเขาใส่คือกุญแจอันเนี้ยคือร่องเนี้ยแดนสิบสี่นะครับ
ครับ
เรือนจำอะเรือนจำอะมันเหมือนกับกรงหมาเนี่ย
ครับ
นะครับ ช่องตรงกลางให้นายแอบดูปีนชะเง้อดูได้
ครับ
ไม่มีนายแล้วใครอะ
ครับ
ลองคิดเอาดูเองแล้วกัน
อืมคือถ้าคนจะมาได้คือเป็นต้องเป็นนาย
เจ้าหน้าที่
อ๋อเจ้าหน้าที่อย่างเดียว
ครับ
อ๋อ
แล้วอยู่ๆ ไอ้เรื่องถุงเท้าแดงเนี่ยที่เขาลือลือกันที่กับปันไปปันมาไม่ใช่ของจริง
ครับ แต่นี่คือพี่บังยืนยันว่าเจอ
เจอครับ
โอ้โห
คือมันเดินไปเดินมาตอนนี้ว่าผมเนี่ยตอนหลังเนี่ย ผมนั่งสมาธิ
ครับ
ผมทำอะไรพิธีเรื่องผมเนี่ยผมเห็น
ครับ
ไม่ใช่เห็นคือลืมตาเนี่ยมองเห็นเลย
ครับ
ข้างบนไม่มีมีแต่ถุงเท้าใส่ถุงเท้าแดงอะ
ครับ <laughs>
ถุงเท้ากีฬาเดิน
คือประมาณถึงนี่เลยใช่ไหมถุงเท้าอ่ะ
ครับ ครับ
อ๋อ
แล้วมันเดินลากเนี่ย
ครับ แล้วแล้วมีคนที่อยู่ในห้องกับพี่บังคนอื่นเขาเห็นไหม
ไม่ได้อยู่ในห้อง
อ๋อ
ถ้าใครพูดว่าใครพูดว่าอยู่แดนสิบสี่นะครับ
อืม
ห้องซอยแล้วนอนคู่กันสองคนนะ
ครับ
ไอ้นั่นเสลดหมาไอ้คอศอกหมาขี้โม้
<laughs>
นั่งอยู่คนเดียวนอนอยู่คนเดียว
อ๋อ แต่
ห้องแต่ละห้องเนี่ยซอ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 ย
คืออยู่คนเดียวใช่ไหมพี่
ครับ
อ๋อ
ขัง จำคดีนี้ได้ไหมที่ว่าไอ้มาเฟียไอ้มาเฟียรัสเซียที่ว่าขายอาวุธปืนสงครามที่ว่าจับมัน
ครับ ครับ
ในสมัยนั้น
ครับ
ให้มึงยิ่งใหญ่ขนาดไหนก็แล้วกันก็ซอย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 เป็นซอย
ครับครับ
อย่าไปเชื่อใครน้อง
ได้ครับ
ไอ้คนที่คุยโม้โอ้อวดไอ้คนพวกเสลดหมาไอ้ข้อศอกหมาอะไรที่พูดว่าแดนสิบสี่เนี่ยห้องเดียวน้องก็สองคนอย่าไปเชื่อ
ครับ คือคนที่เคยไปอยู่มาจริงยืนยันว่าคนเดียว
ครับ มันก็ห่างกันก็ประมาณเนี้ย
ครับครับ
ประมาณเมตรฝ่าเนี่ย
ครับ
ฝาฟางนะครับประมาณเมตรฝ่าแล้วยาวประมาณสักสามถึงสี่เมตร
ครับ
นั่นแหละครับ แล้วผมเป็นคนนอนดึก
ครับ
ผมคนนอนดึก แดนสิบสี่ไปถูกขังเนี่ยนะครับจำไว้เลยว่าคือเป็นแดนกระทำความผิด
ครับ
ถึงเอาไปขังแดนสิบสี่
อืม
มันก็นั่งคิดนั่งเมอนั่งเขียนจดหมายอะไรเนี่ยขอให้ บันทึก
ก็คือเรือนจำเรือนจำบางขวางเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นเรือนจำมหันตโทษ
ครับ
ใช่ไหมเป็นเป็นแดนประหารอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับผม
ครับ
ผมก็ไม่ค่อยมีความรู้ทางด้านในเรือนจำอะไรสักเท่าไหร่ไง
ครับ อย่าเล่นนะน้องก็ลองเข้าไปติด
<laughs> ไม่เอาดีกว่าครับ
ครับ
อ่ะ
เสร็จเรียบร้อยเรียบร้อยผมเจอจริงแต่ว่าผมบอกว่าผมจิตผมแข็งกว่า
ครับ
นะครับผมเอาน้ำสาด
ครับ
ผมยืนยันว่าผมเอาน้ำสาด
ครับ
คนจะสูงขนาดไหนทัดดอกไม้เนี่ยตัดผมทรงเนี่ย
ใช่ ครับ
ตัดผมทรงนักโทษเดินไปเดินมามันไม่ใช่ว่าเดินปุ๊บแล้วหายไปนะมันเดินให้เราเห็นแล้ว
ครับ
และไอ้ไอ้ไอ้ถุงเท้าแดงนี่คือยืนยันเลยและไอ้ไอ้แต่ไอ้หัวเกณฑ์ที่ว่าตัดแบบ ผมทรงเนี้ย
ครับ
ผมไม่รู้ว่าใครเพราะเห็นด้านข้าง
อืม
ไฟมันมีสว่างหลอดไฟนีออนไม่ใช่ดวงเทียน
ครับ ครับ
ถ้าใครบอกว่าดวงเทียนนะน้องใครบอกใครบอกว่าเป็นดวงเทียนนะ
ครับ
นั่นไอ้เสลดหมาขี้โม้
ครับ
ดักทั้งหน้าดักทั้งหลังดักทั้งในห้อง
แล้วแล้วในในในที่เขาลือกันไหมว่าความเป็นมาของถุงเท้าแดงเนี่ยเป็นมายังไง
คือนักโทษแขวนคอตาย
อ๋อเป็นนักโทษใช่ไหม
ครับ
อ๋อ อย่างที่บอกแหละว่าเรือนจำบางขวางมีมีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานมากนะครับประหารนักโทษมาเยอะนะครับแล้วก็เป็นเรือนจำที่เก่าตั้งแต่สมัยรัชกาลที่เจ็ดเลย
ครับ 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 ครับ
นะครับ
ไอไอไอที่ประหารก็ส่วนประหาร
ครับ
ไอที่ยังอยู่ก็มีเยอะ
ครับที่รอประหารใช่ไหมหรือยังไง
ที่ที่รอประหารแล้วที่ที่ตายแล้วยังไม่ไปก็เยอะ
อ๋อ
น้อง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 ฟังพี่ดีนะมองหน้าพี่ดีนะ
ครับ ครับ
พี่โนดพูดคำไหน
ครับ
บางคนที่พูดคำไหนรับผิดชอบคำนั้น
ครับ
ไปดูป้อมสิบเจ็ดติดกับข้างวัดย่าบางยาแพรก
ครับ ครับ
ไม่มีเจ้าหน้าที่ไม่มีเจ้าหน้าที่นั่งอยู่
ครับ
เพราะเขาเรียกว่าประตูผี
ใช่ คือมีครั้งหนึ่งพี่ผมเคยไปวัดบางแพรกใต้
นะครับ
ผมเคยไปเห็นโกดังเก็บศพโอ้โหขนลุกมากเลยตอนนั้นผมไม่รู้เลยผมทำรายการใหม่ๆผมจะไปถ่ายโดยที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวว่าต้องไปขออนุญาตผู้คุมวิ่งมาไล่เลยไม่รู้เขาเห็นจากกล้องหรือเปล่าก็ไม่รู้นะนั่นแหละเขาบอกว่าไอ้ตรง
ครับ
โกดังเก็บศพกับตรงประตูแดงเนี่ยมันเป็นเขตเรือนจำมันไม่ใช่เขตวัด
ครับ
มันเป็นที่พักศพนักโทษที่ประหาร
ครับ
อ๋อวันนั้นก็ผมผมก็แตกกระเจิงกันเลย
ครับแล้วป้อมแล้วป้อมนั้นไม่มีนายไม่มีนาย
มืดตื้อเลยตรงตรงมุมนั้นเลยนะไอ้มุมตรงตรงโกดังเลยนะไม่มีไม่มีใครเลย
ครับ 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 ครับ
ครับ
ไม่มีนายไม่ไม่มีนายขึ้น นั่นก็ไม่มีนายขึ้นป้อม
ครับ
ผมพูดแล้วผมรับผิดชอบผมพูด
ครับ
เพราะผมก็ไปดู
แล้วแล้วนอกจากถุงแดงเนี่ย เจออะไรอีกไหม
มัน
ในระหว่างที่อยู่ในเรือนจำ
อ่าผมจะบอกอะไรนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างผมพูดแล้วผมรับผิดชอบผมพูดนะครับ เจ้าหน้าที่บางคนหรืออะไรบางคนบอกว่าพระเนี่ย พระพระสงฆ์พระไอ้พระ เขาเรียกว่าอะไร พระที่เราห้อยคอเนี่ย
ครับ
ใส่เข้าไปแล้วเสื่อมใส่เข้าไปแล้วเสื่อมไม่จริงตะกรุดไม่จริง
ครับ
นะครับยืนยันว่าไม่จริงเพราะมันมีประวัติแล้วก็เจอตัวตนจริง
ครับ
แต่มันมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่าง ที่ผมพูดแล้วมันมันเหมือนกับงงๆอ่ะพูดแล้วเดี๋ยวพางงพาไม่เข้าใจ
ครับ ครับ ครับ
เห็นหมดแล้ว ก็คือเนี่ยนักโทษจะนอนเป็นตับ
ครับ
ใครลุกขึ้นมาเนี่ย บางทีเห็นนะ
ครับ
ก็คือ บางฝั่งไม่เคยทำบุญใหญ่
ครับ
จำไว้นะบางฝั่งไม่เคยทำบุญแบบเหมือนเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
ครับ
เปิดประตู ให้พวกนี้ออก
ครับ
นะครับบางฝั่งไม่เคยทำ
ครับ
จิตและวิญญาณยังมีอยู่เยอะแยะไปหมด
คือเหมือนดวงวิญญาณที่เขาเคยเสียอยู่ในนั้น แล้วก็ยังวนเวียนอยู่
ออกไม่ได้
อย่างเงี้ย
ออกไม่ได้
อย่างอย่างเหมือนเรื่องที่เกี่ยวกับอาญาแผ่นดินใช่ไหมว่า ถ้าสมมุติว่าเขากำหนดโทษเราให้อยู่ในนี้สามสิบปีอย่างเงี้ย แต่เราตายก่อนตอนอายุก่อนรับโทษมาสิบห้าปีเราตายก่อนอย่างเงี้ยเหลืออีกสิบห้าปีอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ดวงวิญญาณก็จะยังรับโทษอยู่ในนั้นอย่างนี้ใช่ไหม
คืออันนี้อันนี้ผมฟังเขาเล่าว่า
ครับ
แต่เนนแอร์กับผมเนี่ยเพื่อนกัน
ครับ เณรแดงก็เพิ่งออกมาเมื่อไม่กี่ปีมานี้ใช่ไหม
ครับ เณรแอร์เนี่ยตัวจริงสิ่งจริงของจริงชอบไปอยู่แดนแดนสิบแดนสิบสี่เนี่ยเพราะว่า เงียบแล้วก็มีสมาธิ
ครับ
ของจริงๆเนี่ยบางผางเนี่ยของจริง
ครับ
ที่ยังออกไม่ได้อีกตั้งหลายคน
อ๋อ
นะครับ ฆ่าตัวตายแฟนแฟนแฟนคอตาย
ครับ
นะฆ่าคือคือคือฆ่าตัวเองตายเนี่ยถูกแทงตายถูกอะไรเนี่ยผมเชื่อเพราะว่าอะไรผมไม่ได้ว่าคิดว่าตัวเองจะเป็นผู้พิเศษ
ครับ
แล้วหรือต้องการ แสงนะครับผมไม่ใช่
ครับ
ผมไม่เคยไปอยู่ก็คุยโม้เสลดหมาไปนะ
ครับ
มันเป็นอะไรที่ว่าในสิ่งที่เรามองไม่เห็นแต่บางทีเราสัมผัสได้
อืม อันนี้ก็คือเป็นเรื่องราวในในในคุกแล้วทีเนี้ยพี่ผมได้ยินพี่โอ๊คบอกว่า
ในคุกครับ
มี ดวงวิญญาณที่เราเคยไป กระทำเขามาจ้างวานอะไรอย่างเงี้ยเคยมีไหมที่ว่ามาตามรังควานเรา
เจอ
ใช่ไหม
เจอ
พี่พี่แบบถ้าเกี่ยวกับการจ้างวานนี่คือแบบกี่กี่กี่คนนะพี่
ไม่ไม่ตอบเป็นตัวเลขได้ไหม
ได้ได้
จะถามมาแล้วจะจะมากจะน้อยเดี๋ยวผมจะเพิ่มเติมถามว่าเท่าไหร่
ได้ ครับผมผมมองว่าสักประมาณสามสิบ
อืม
น้อยไปไหม
อืม
<laughs> เอาสักเท่าไหร่สี่สิบ
อืม
<laughs> ถ้าถ้าร้อยศพอะ
โอ้ยโม
<laughs> โม
คืออาจจะไม่โม้ก็ได้เพราะผมมันหมาอยู่ในป่าผมเป็นคนผ่านพาซาก
ครับ ครับครับ
นะครับ สมัยก่อนนะผมเชื่อ คิดว่าส่วนโดนส่วนไม่เป็นโดนก็ตั้งรับไม่เป็น
ครับ
ผมก็ไม่อยากเบรกใครนะใครก็จะพูดไงแต่ว่าในสมัยโบราณอาจจะมีนะ
ครับ
ผมก็ยุคแปดผมก็เกิด ในยุคหกศูนย์
ครับ
นะครับโตในยุคหกศูนย์
ครับ
เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์
ครับ
มันก็มีเยอะกว่าผมอะ
อืม
มันก็มีเยอะกว่าผมอะแต่ผมแค่นั้นแหละ
ครับ <laughs> เอางี้วกมันเรื่องที่โดนวิญญาณรังควานไหมที่เราเคยไปเคยกระจ้างวานอะไรอย่างเงี้ยพี่
คือ ในคดีสุดท้ายที่ผมโดนนี่นะ
ครับ
มันแปลกอะ
ครับ
มันแปลกก็คือตอนนั้นอะไปดูทุก อี พี ไปดูทุกรายการที่ผมพูด
ครับ
รายการพี่โอ๊คกับรายการพี่หนุ่มคงกระพันเนี่ย
ครับ
เขาก็ดูมาหมดแล้วก็เขาเขาก็เลยเอาตัดเนื้อ
ครับ
นะครับแต่คดีอื่นนะใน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 รายการอื่นๆนะ ถ้าไปดูจริงๆอะ คนเนี่ยน้องจำไว้นะ ถ้ามันโม้
ครับ
พูดร้อยครั้งมาหลุดครั้งเดียวก็คือว่าโม้
ครับ
แต่สำหรับผมเนี่ยของจริงนั่นเลย
ร้อยครั้งก็เหมือนละกันร้อยครั้ง
ครับ
ครับ
ในวันที่ผมกลับมาจาก ธุระที่ลพบุรีเรียบร้อยอะไรเรียบร้อย ผมนอนไม่หลับเลย
ครับ
มันแปลกๆผมเลี้ยงอเมริกันพิกบูเพชรบุรีก็คือหมาอเมริกันพิกบูผมเลี้ยงไว้เนี่ยผมจะออกจากบ้าน
ครับ
ไม่ว่ากลางวันเรื่องคืนหมาหอนผมชะงัก
ครับ
ถอยตับถอยกลับจนวันสุดท้ายตังค์ที่บ้านเหลือห้าร้อยบาท
ครับ
ในวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนปีสี่สอง
ครับ
ผมจำเป็นต้องออก เพราะตังค์ในบ้านเราหมดแล้ว
ครับ
ซึ่งหลังจากที่ว่าผมไปทำธุระอะไรเสร็จเรียบร้อย ไม่เคยมีความสุขเลยนอนด้วยผวานอนที่นุ่งหมาเนี่ยหอนตลอดไม่ว่ากลางวันหรือกลางคืน
ครับ
ผมบ้านผมสองชั้นวันนั้นผมไปเช่าอยู่ที่กลุ่มสแกบ้านผมเนี่ยไปสองชั้นมีระเบียงบ้าน
ครับ
ผมกินเหล้าบ่ายสามโมง
ครับ
ผมจะกินทุกวันบ่ายสามโมง นะครับเหล้าแบนเหล้าขวดผมกิน แล้วผมจะหลับผมก็จะตื่นมาประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่ม
ครับ
แล้วผมก็ไม่หลับผมก็มานั่งสูบบุหรี่ต่อ
ครับ
บอกตรง อาการมันแบบว่าไงวิว มองไปซ้ายมองไปขวามันมันยังไงบอกไม่ถูก
ครับ
อยู่ๆมาก็หอบมาก็แม้กระทั่งผมจะก้าวขาออกจากบ้าน
ครับ
ออกไม่ได้ต้องถอยหลังออกไม่ได้ต้องถอยหลัง ตอนหลังผมรู้ว่าเขาไปทำพิธีมา
อืม คือพิธีเหมือนกับที่เขาโดนไปแล้วก็ไปทำพิธีเหมือนให้ดวงวิญญาณมา
เล่นงานผม
เล่นงานรังควาน
ครับ
อ๋อ
ซึ่งตรงนั้นจริงๆ ถ้าน้องถึงจริง ถ้าน้องถึงจริงคำว่าน้องถึงจริงน้องรู้จักนายตำรวจใหญ่ๆจริง
ครับ
ไปถามเรื่องคดีพี่เขาไปทำกันมาจริงๆ
ครับ ครับครับ
แล้วพี่ก็โดนจริงๆ
ครับ อ๋อ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่เจอมา
เจอมา
ใช่ไหมครับผม
ครับ
ก็ประมาณนี้นะครับเพราะพอดีว่าช่องผมเนี่ยเป็นเกี่ยวกับรายการผีนะครับผมก็จะเอาประสบการณ์อย่างที่พี่บังฟอริสเนี่ยคือผมไม่ได้ไปถามเรื่องที่ว่าอะไรส่วนตัวเขาแต่ผมจะมาเจาะแค่เรื่องลี้ลับเรื่องผีที่เขาไปเจอมาแค่นั้นเองนะครับ
ครับ ไม่จะจะไปพูดเรื่องผีดีกว่าเอางี้ว่าจิตและวิญญาณดีกว่า
นะเรื่อง จิตและวิญญาณอ่ะใช่แล้วอย่างเงี้ยคุณผู้ชมมันมีอีกอย่างหนึ่งคือวันที่พี่พี่บังฟอริสเนี่ยโดนตัดสินประหารเนี่ยเห็นว่า
ครับที่ว่า
เคยเคยเหมือนกับโดนอะไรมารังควานสักอย่างพี่เราลองเล่า
นั่นแหละ ก็คือ เรารู้ตัวเลย
ครับ
มันไม่เห็นหน้าเห็นตา
ครับ
มันถึงเวลาแล้ว
ครับ
ถึงเวลาแล้วถึงเวลาแล้ว
กระซิบ
ครับ
ข้างหู
ครับ
คือตอนนั้นไม่ได้หลอนไปเองใช่ไหม อยู่หน้าบัลลังก์ท่านผู้พิพากษา
ผม ไม่ใช่ครับอยู่ที่ในเรือนจำ
อ๋อในเรือนจำใช่ไหม
ครับผมไม่ใช่คนบ้าผมไม่ได้หิวแสง
อ่า
แต่บางสิ่งบางอย่างมันพิสูจน์ไม่ได้
ครับ
แต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยที่ผมลงรายการไหนนะจะลงรายการพี่โอ๊คพี่โอ๊คเดอะเซนพี่โอ๊ค วี ไอ พี พี่หนุ่มคงกระพัน อ่าพี่ยุทธบางฝางบายเสือเปิ้ลนะครับต้นเดอะเซน
ครับ ครับ
ไอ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 ต้นแก๊งสเตอร์ท็อก
ครับ
เอ็มทอดมันกุ้ง
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างผมมีหลักฐานแต่ไอเรื่องอย่างเงี้ยบางทีมันมันไม่สามารถพิสูจน์ได้
ครับครับ
มาแล้วแต่ตัวตนของผมแล้วแต่ตัวคนของใครต่อใคร
อืม
ผมไม่ได้เจอแต่เพราะในคุกกระซิบบอกถึงเวลาแล้วถึงเวลาแล้ว
อืม
ผมมองซ้ายมองขวาไอ้เหี้ยไม่มีใครนอนข้างๆไม่มีใครไม่มีใครละเมอ
ครับ
ไม่มีใครตดออกมาไม่มีใครละเมอ
ครับ
แล้วผมก็โดนจริงๆ
แล้วทีเนี้ยไอ้ที่ว่าเดินเรือนนอนนะพี่เหมือนเรื่องแรกที่เราไปป้าที่ถุงเท้าแดงอะ
ครับ
อ๋อ โอเค
แล้วก็นอกจากนั้นนะครับนอกจากนั้น คนเพชรบุรีเนี่ยจะรู้
ครับ
คนเพชรบุรีจะรู้ว่า บางคนเนี่ยผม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 พูดเนี่ยนะครับ คนเพชรบุรีเนี่ยรู้จริงไอ้พวกนักเลงคีย์บอร์ดขี้หมาไอ้พวกข้อศอกหมาเสลดหมามันไม่รู้จริง
ครับ
บ้านผมอะอยู่หน้าวัดมหาธาตุ
ครับ
บ้านผมเนี่ยเป็นตลาดเก่าอยู่หน้าวัดมหาธาตุ
ครับ
ตลาดเพชรบุรีคือเรียกตลาดสี่เจริญสุขผมอยู่ซอยหนึ่ง
ครับ
ฝั่งตรงข้ามเนี่ยที่ตะวันออกนะ จะเป็นบ้านลุงแป่ง
ครับ
ลุงแป่งเนี่ยคือลุงที่มีพระคุณเนี่ย ลุงปิยะกินนั้นนะ
ครับ
บ้านผมเนี่ยอยู่ตรงข้ามนะตะโกนหน้าต่างตรงกันเลย
ครับ
เลยไปประมาณสักร้อยเมตร ที่หนังหนังต่างๆไปเคยทำว่าแฟนชงแฟนฉันนะไปถ่ายนะครับ ตรงนั้นเขาเรียกว่าสะพานท่าลำไย
ครับ
สมัยก่อนมันไม่มีมาเริ่มต้นสร้าง
ครับ
และผมเนี่ยเป็นคนที่ว่าเด็กอะทโมน่ะ
ครับ
รู้อะไรเป็นอะไรหมดละ ไปดำปลา
ครับ
ตรงนั้นเพชรบุรีทุกวันนี้ตรงนั้นเพชรบุรีเขาก็กลัวกัน
ครับ
ทั้งที่อยู่ในตลาด
ครับ
ผีพายชมมากฝากบอกด้วยผีผีพายชมมากผมเจอมากับตัว
ครับครับ
วันที่สิบห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยยี่ วันที่สิบห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด
ครับ
ถ้าน้องมี power พอน้องไปเช็คดูว่า
ครับ
มีตายไหม
ครับ
เด็กจมน้ำตายเนี่ยวันนั้นเป็นวันเกิดผมพอดี
โอเค
ความสัมพันธ์ของผมผมรู้นะผมเนี่ยถือเหล็กนะมือมือสั่นผมดำยิงปลา
ครับ
เฮ้ยปีนี้มันยังไม่เอาใครเลยนี่ว่า
ครับ
ถ้าโผล่มาตอนนี้จะยิงให้ฟั่มเลยคือยิงด้วยเหล็กเหล็ก
ก็คือถ้าผีพายโผล่มาพี่
ครับ
พี่มโนชจะยิงเลย
ครับ เพราะตรงนั้นมันกลัวคือคือพิธีกรรมที่เขาไปทำนะก็คือเขาไปลงไอ้เนี่ยเขาไปเอาพวกขี้สนิมพวกเหมือนกับฝอยย้ายเหล็กเนี่ย
ครับ
มาลงพิธี
ครับ
แต่ก่อนหน้านั้นมันมีอีกคือคือเขาทำพิธีที่สะพานนะเขาเอาข้าวสารเสก นึกออกไหมเขาเอาข้าวสารเสก
ครับ
ปลุกเสกเนี่ยก็คือ ไปโรยเป็นสะพานมาหายไปปี
ครับ
แต่อีกปีงล่อเลย นะครับ
เหมือนสะกดไว้ได้แค่ปีเดียว
ครับ
ปีต่อมาก็เหมือนเดิม
เริ่มเหมือนเดิมเพราะว่า ข้าวสารเวลาเจอน้ำมันไปปลามันกิน
ใช่
ถูกไหมครับ
ครับ
และตอนหลังนี่นะครับ เขาเรียกว่าอะไรพวกพวกเก็บศพไร้ญาติอ่ะ พวกมีเอ่อพวกบอยเซนโจซือแล้วเขาเรียกอะไร เขาก็ไปเอาใยเหล็กพวกเนี้ย กระเศษสนิมมัน
ครับ
ซึ่งผมนำไปเห็นแล้วบอกว่ากูได้ตังค์ละ
ครับ
เศษตะกัวมั่งเศษฝอยพวกนี้เอามารวมๆมาขายนะนึกออกไหม
ครับ
ก็คือเราเราทำโมนเราเด็กอะ
ครับครับ
มันเจอน้ำแล้วมันหนักนึกออกไหมครับ
ครับ
ไม่เป็นไรเลย
อืม
ไม่เป็นไรไปถามคนเพชรบุรีได้ถ้าไป น้องเอาอะไรน้องเอาลงรายการพวกนี้นะบางคนเขาไม่เชื่อ
ครับ
แต่คนเพชรบุรีนะรู้จริงและคนแถบนั้นรู้จริง
ถ้าคนท้องถิ่นเขาจะรู้
ครับ
ครับบางบางคนก็อยู่โซนนอกเขาอยู่จังหวัดอื่นเขาก็ไม่ไม่อาจจะไม่เชื่อคำที่เรา
โม้ว่าของนี้มีจริงหรือไม่มีจริงแต่คนเพชรบุรีตรงนั้นนะครับ
ใช่
อ่าประมาณเดือนมิถุนา อ่าพวกเก็บพวกคนอ่าเขาเรียกพอยเซียนโจซือพวกเนี้ย
ครับ
เก็บศพไร้ญาตินะครับ
ครับ
เขาทำเป็นกระทง
อืม
แล้วน้ำมันไหลเอื่อยๆมันไม่ใช่ไหลเชี่ยว
ครับ
ลอยมาจากไหนได้พอมาถึงตรงนั้นตรงที่มีตัว
ครับ
กระทงฟั่มเลย
ครับ
แล้วก็หายไปเลย
อืม
แล้วก็มาหลังจากนั้นหลายปีแล้วก็มาอีกที
ครับ
เพราะของพวกนี้เข้าใจไหมครับว่า มันมีวันถอย
ครับ
ทุกเรื่องมันมีวันถอย
ครับ
ผมมาเจอผมเจอ เอาว่าไงว่าไข้แดกเลย
ครับ
ถามว่าทำไมผมจำได้ ในสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะสมัยนั้นอะ รายการขุมทรัพย์สุดขอบฟ้าตายเด็กตายประมาณบ่ายสองโมง
ครับ
รายการขุมทรัพย์สุดขอบฟ้าวันที่ผมนอนดูอยู่นะ
ครับ
อ่าจะเป็นของ จะเป็นของพี่ปัญญาเรื่องเนี้ยเนี่ยไปดูรายการผมจำได้ผมนอนดูอยู่
ครับ
อยู่ๆว้ายช่วยด้วยเร็วช่วยด้วยเร็วเด็กจมน้ำตายเด็กจมน้ำเด็กจมน้ำผมเห็นฝักมือไหวผมพาเลยใส่ผมใส่กางเกงในยังจะแฉะอยู่
ครับ
วิ่งกระโดดไปหาไม่เจอ
ครับ คือทั้งที่เราเห็นตะกี้เนี่ย
น้ำแค่คอ
ครับ พูดถึงว่าสิ่งลี้ลับอย่างนี้เนาะมันบางบางอย่างมันก็คนไม่เชื่อเขาก็ไม่เชื่อเนาะ
ก็ใช่แล้วแต่คน
แต่ถ้า ใช่แต่ถ้าเราเชื่อคือแบบเฮ้ยมัน
ก็ที่พอพอรายการเอาไปล้อเลียนบางคนก็บอกว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่
ครับ
นะครับผมก็จะบอกให้ก็ เล่นของสูงมันไม่ดีไปดูข่าวตอนสองทุ่มดิ
<laughs>
ไปดูข่าวตอนสองทุ่ม
ครับ
ฮะทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่
ครับ
ไปนู่นไปนี่ไปนั่นเวลามีใช่ไหมนั่นแหละ ของพวกนี้มันแล้วแต่คนจะเชื่อ
ครับ
แต่ผมไม่เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ไม่งั้นไม่มีหมอปลาอยู่ทุกวันนี้
อ่าฮะ
มันมีอาจารย์ปลาผมทุกวันนี้
หมอ หมอปลาเนี่ยผมย้อนกลับไปเมื่อสักสิบกว่าปีก่อนผมเคยขับมอไซค์ไปถึงบ้านแกเลยนะที่บ้านลาด
ครับ ครับ
ที่ผมขับปื๊บไปเลยไปไปหาแกด้วยแบบเฮ้ยชอบแกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับนั่นของจริง
ครับ
นั่นนั่นนั่นเขาเขาเขามีเซนส์ที่เขาสัมผัสได้ตัวจริงเสียงจริงของจริง
ครับ
นะครับบอกได้ได้แต่ปากความว่าผมก็ยอมฝากตัวเป็นลูกศิษย์เลยเขาทำทำเขาลดน้ำให้ผมเลยเปิดเปิดพิธีให้เลยทำให้เลย
ครับ ครับ
เพราะอะไรเพราะผมหลอน
อืม
ผมไม่ใช่ไม่ใช่ผมหลอนผมเล่นยาผมกินเหล้าผมสูบบุหรี่
ครับ
เขาบอกว่า หูแว่วไหม บอกอาจารย์ผมไม่หูแว่ว กินเหล้าไหมผมกินนะผมรู้ผมรู้ผมกินเพื่อให้หลับ
ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมติดเหล้าผมกินเพื่อให้หลับ
<laughs> ครับ
จับมือผมอะไรผมว่ากี่คนแล้ว
ครับ พูดอย่างนี้เลย
ครับกี่คนแล้ว ผมมีหลักฐานรูปถ่ายผมผมทำผมพูดอะไรผมรับผิดชอบกับผู้ผมผมมีหลักฐาน
ครับ
ในโทรศัพท์ผมผมไล่ไล่วันไล่วันให้ดูได้หมดผมมีหลักฐาน
ครับ ครับ
ถึงจะทำพิธีให้ผมอะ
ครับ
ผมบอกได้แต่บางความว่าสิ่งที่ผมพูดผมรับผิดชอบกับผู้ทุกเหมือนกับรายการน้องเนี่ย
ครับ
ผมให้ผมให้เพราะจริงๆเพราะผมเจอมากับตัว
ครับ
แม้กระทั่งผมเข้าพม่า
ครับ
ถ้าน้องใจถึงพึ่งได้น้องไปถามจามีว่าจามีกับพี่โดนกันจริงหรือเปล่า
<laughs>
นะครับไล่สนต้าลาบหรือถามว่าไอ้โนดเนี่ยไอ้โนดบุญเพชรเนี่ยจริงหรือเปล่า
ครับ
ที่เจอที่เจอกระจาเขาจริงหรือเปล่า
ครับ
เขาอยู่เขาอยู่จอมบึงชั้นประวายนะเอ้ยเขาอยู่จอมบึงสนต้าเนี่ยไปหาเขาเลย
ครับ ครับ ครับ
เราไปเนี่ยเราไปในในแบบรายการพวกนี้เขาไม่ระแวง
ครับ
และสิ่งที่พี่พูดพี่พี่พูดให้น้องฟัง
ครับ
ว่าไปเจอกันมาวันที่ยี่สิบห้านะยี่สิบห้าพระวันเกิดเขายี่สิบห้าธันวา
ครับ
ปีสองพันห้าร้อยสามสิบแปดยังจำได้ไหมว่าอะไรเกิดขึ้นในพม่า
ครับ
ผมเจอมันมาแล้ว
อืม
นี่ผมไม่กลัว
ครับ
เพราะผมไม่ลบหลู่ผมไม่กลัว
ครับ
เพราะถ้าของพวกนี้ไม่มีจริงอะพระน้องก็ไม่ห้อยกันหรอก ไม่มีการปรุงปรุงเสกจิตและวิญญาณมันมีทุกสิ่งอย่างมันมี
<laughs> ครับ
ทุกสถานที่
ครับ
นะครับมันมีเจ้าของ
ครับ
มันอยู่ที่เราไปทำอะไรกับเขานะ
ครับอ่ะพี่วันเนี้ยที่ที่ผมได้ยินข่าวพี่มาเนี่ยมาออกรายการเนี่ย พี่อกหักมาป่ะพี่จะฝากอะไรไหมอ่ะฝากเลยเนี่ยเอา
ไม่ คือผมไม่ยอมรับว่าผมอกหักนะครับแต่ผมยอมรับว่า เด็กของผมมีชู้
โอ้โห โอ้โหนี่มันหยามไม่ได้เลยนะพี่อย่างเงี้ย
ครับ เด็กของผมนี่มีชู้
ครับ
นะครับผมก็พูดตรงๆว่าเนี่ย ผมก็อัดรายการผมโทรผมโทรบอกรายการทุกคนแล้วสิ่งที่ผมพูดผมไม่ได้ใส่ร้ายเขานะ
ครับ
แม่งโคตรเจ็บนะแต่เจ็บนั่นมันไม่เท่าไหร่ปวดนี่มันทรมานผมถึงมาระบายความในใจแล้ว
ครับ
ถามว่าคุณยาคุณกัญญา นะครับนี่คือเมียผมที่ผมพาไปออกรายการหนุ่มคงกระพันพี่หนุ่มคงกระพันนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็บอกพี่โอ๊ค แล้วก็บอกทุกรายการเอารูปเขาไปลง ไปไปมาอยู่ๆ อีกแล้ว
ครับ
อีกแล้วผมจับได้เมื่อวันที่เก้าธันวาเนี่ยที่พามาเนี่ยวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดแล้วรายการเนี่ยวันที่ยี่สิบเอ็ด
ครับ ครับ ครับ
เมื่อวานผมก็เพิ่งทะเลาะเขา
ครับ
ทะเลาะนี่ผมไม่ได้หาเรื่องผมเอาหลักฐานไปให้ยืนยัน
ครับ
แล้วผมก็พูดว่า หลังจากออกรายการวันนี้ วันนี้เรายังไม่เป็นศัตรูกันหลังจากวันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกรายการต่างๆเนี่ยที่ลงรายการเนี่ยเราเป็นศัตรูกันถาวรเลย
ครับ โหคือแบบฟังแล้วก็น่าเห็นใจ
ครับ
ครับ
ก็บอกเขาขอฝากรายการน้องด้วยว่า
<laughs> ครับ
เฮ้ยยาฟอริสผิดอะไร
ครับ โอ้โห
พี่ผิดอะไรวะ
น้ำตาจะไหลเลย
จับได้ไล่ทันก็ยังแถ่ไปเรื่อย
ครับ
ฝากให้คิดแล้วกัน
ครับ
ยาเสียสิ่งที่ไม่ใช่ว่าพี่จะดีที่สุดนะ
ครับ
และพี่ก็ไม่ได้เลวที่สุดแต่ยา จบและชีวิตยาเสียคนที่รักยามากที่สุด
ครับ
แล้วก็ฝากคนเพชรบุรีนะ รายการเนี่ยที่ที่ที่ผมลงไปเนี่ยผมก็คิดเครียดหลายเรื่องรายการที่ผมลงไปแต่ละรายการเนี่ยวันเนี้ย เป็นจุดที่ว่า หลังจากรายการพวกนี้ลงไปนะเดี๋ยว เอฟ ซี เจ้าหน้าที่บางสิ่งบางอย่างใครที่อยากจะรู้ ยา ไม่มีที่ยืนไอออนมึงไม่มีที่ยืน ชายโชดหญิงชั่วมันก็อยู่ด้วยกันได้
อ่ะ
นะครับ
โอเคก็ประมาณนี้นะคุณผู้ชมนะก็ตอนแรกก็ตื่นเต้นแหละพอมาฟังเรื่องที่พี่เขาโดนมาผมก็ใจผมตกตุ๊บเลยนะครับก็ไม่อยากจะไปถามอะไรมากมายนะพี่เขาก็บอบช้ำอยู่จิตทางจิตใจอยู่นะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่บังฟอริสมาก
ฝากด้วย ครับ
ที่มาถ่ายทอดประสบการณ์ทั้งในเรือนจำทั้งในแบบอะไรมาแล้วมาตบท้ายเรื่องเศร้าๆให้เราน้ำตาคลอกัน
ครับ
นะครับขอบคุณพี่มากนะครับผมสวัสดีครับ
ครับ แล้วเดี๋ยวก็ขอฝากอีกทีนะครับ
ครับ
สิ่งที่ผมพูดมาในเรือนจำกลางบางฝางสิ่งที่ผมพูดมาสะพานท่าลำไยที่ปู่เย็นนั่งนะครับแล้วก็เรื่องจามีที่ผมไปโดนกับจามีในพม่าเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด
ครับ
ถ้าน้องใจถึงพอน้องไปหาจามี
ครับ
เรื่องนี้นะครับ
ได้ครับเดี๋ยวผมไป
ไปหาแล้วไปถามว่าจริงไหม
ครับ
จะได้รู้คำตอบอะไรดีๆหมดเลย
ได้เลย
วังน้ำเย็นพม่า ที่บางสะพานประจวบ ยี่สิบห้า ธันวา ตอนสองทุ่ม
แล้วเขตเขตฝั่งนู้นเป็นของนายพลโมเมียไหมของรัฐกะเหรี่ยงไหมฝั่งนู้น
อ่าพวกพม่าพวกกะเหรี่ยงมัวตัวโจเหล่งมัน
อืม
นะครับ
โอเคครับขอบคุณพี่บังฟอริสนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่โอ๊ควิริยะเอ้ยไม่ใช่โอ๊ควีพี
ครับ ครับครับ
ที่ที่ติดต่อให้มาสัมภาษณ์นะครับผม
<laughs>